สวัสดีครับผมวันนี้จะอยู่ผม Saiber และเกม Pokemon Quetzal นะฮะมันกลายชื่อชื่อนี้ไปแล้วนะครับผมเอาละครับผมนะอ่ะต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยเราไปจับโคบาลอนมานะครับผม โคบาลอนเนี่ยเป็น Pokemon เทพของ gen ห้านะครับผมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นอ่า gen ห้าต่อนะครับผม ก็คือญาติพี่น้องของมันนะฮะแล้วมันจะไปจบที่ ต้องต้องเอาทุกตัวเนี่ยไปรวมกันที่เงื่อนไขตัวต่อๆไปนะครับผม โอเค gen ห้า Pokemon ที่เป็นธาตุหิน อ่า ซึ่งเราไม่น่าจะมีนะ มันหายากมากเลย Pokemon ธาตุหิน gen ห้า มันคือตัวอะไรวะ คิดไม่ออกเลยนะ คิดไม่ออกเลย มันก็จะมีฟอสซิลปลา ใช่ใช่ มันจะมีฟอสซิลอยู่อะถ้าเป็นฟอสซิลก็น่าจะมีอยู่ แต่ว่า มีไม่เยอะดิ มันต้องการตั้งห้าตัวนะ เออ มันต้องมีให้จับบ้างดิวะ เออโหไม่มีเลยนะ โอ้โหฮะ เดี๋ยวเราลองโปรดอ่า deck นาวีมานะผม อืม <coughs> deck นาวี ถ้าเราไปยังจุดที่มี monster แบบนี้นะฮะ แล้วเราก็เปิด deck นาวีมันจะบอกจำนวนตัว มันจะบอกตัวว่ามีอะไรบ้างนะ เห็นไหม <coughs> อันนี้เป็นตัวอะไรวะ ดูไม่ค่อยจะออก <laughs> ถ้าเราไม่เคยจับมันก็จะดูไม่ออกนะผมอ่ะ พี ซี เอาพี่กบมาก่อน พี่กบ พี่กบ พี่กบอยู่ไหน อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล อยู่รวมไทยช่างชาติ โอเค เอาพี่นก พี่นก พี่นก เออ <coughs> ไป let's go เออ เฮ้ teleport Pokemon หิน ก็น่าจะอยู่แถวภูเขาทะเลทรายประมาณนี้นะ อือหือ Pokemon หิน คือมันจะอยู่บนนี้แหละ เออ แต่ว่าเราไม่มีม่อนนะดิประเด็น อ่า <coughs> ลองเปิดเด็กนาวีนะครับผม ม่อนเจนห้า อืม เออ ผมไปดูมานิดหน่อยนะฮะ มีแววว่า อาจจะหาไม่ยาก ถ้ามันอยู่อยู่ถ้ำนี้นะ ถ้ามันเจอมันถ้ำที่ถ้ำนี้นะฮะ มีแววว่าจะหาไม่ยากครับผม อืม มันจะเป็นแบบ อ่า มันจะเป็นแบบคล้ายคล้ายลูกนัดอ่ะ เออ Pokemon หินเจนห้า อืม ควิกบอลต้องมาแล้วจังหวะนี้เหลือยี่สิบสองลูกอ่ะ อืม เอ้ยเนี่ยเนี่ยเจอเอ้ยไม่นะ โถ่เอ้ย อืม อ่าเดี๋ยวก่อนนะ อี พี แชร์ไหมเนี่ยวะ เออ Turn off ครับ มอนเออเนี่ยแหละมอนเจนห้าเจนห้า อ้าว ควิกบอล โอเคหนึ่งตัว นับหนึ่ง อืม นับสอง นับสาม ชื่อ นั่นแหละ นับสี่ ชื่อ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนกันนะ เด็กนาวี โอ้โห เจอแล้วอ่า ควิกบอลอ้าวเรียบร้อยท่านผู้ชม โอเค โอเคอ่า ชึบ อ่ะชึบ ชึบ อยู่ไหนเอ่ยนี่ไงเจอแล้ว ครบนะครับผม Pokemon หินเจนห้า อืม โดนเลย เดินเลยสุดท้ายโดนนะ โอเค ไปครับผม teleport ครับ ต่อไปเอาพี่กบเก็บเลยนะครับผมแล้วก็ฉีด repel ครับ อืม ฉีด max repel ไม่งั้นนี่จะสู้มันไม่ได้ครับ ให้มันดู เงื่อนไขเราครบแล้วนะ Pokemon เจนห้า ที่เป็นธาตุหิน หินแบบหินไม่มีธาตุอื่นผสมเลย ดูซิว่าจะผ่านไหม เอา ชิบหายแล้ว ฉีดรีพิวแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อเจอ Pokemon ที่ เลี้ยวต่ำกว่าได้ เอาชิบหายละ โอเคนะครับ เจอเวล มาแล้วจ้า โอเค ให้มันดูแล้วนะว่าเราเอามอนมาครบแล้วนะ เออ ไปทุกคน เอาไปเก็บ <laughs> ครบแล้วนะ เออ ตามเงื่อนไขนะ แล้วเราก็เปลี่ยนตัว มันเป็นหินแล้วก็ดินใช่ไหม ช็อตไม่ได้นี่หว่า งั้นก็เอาตัวตัวอื่นจะเป็นตัวที่ถึกๆที่แทงได้นะฮะ เอาตัวแทงมาครับ นี่นี่ถึกพอไหม เออ ตัวพวกนี้แทงไม่ได้ครับผม เพราะว่ามี ability ที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามตายเร็วนะครับผม การดอนไพโอก้าพอได้อยู่นะ อืม ดักไลไปหลับดีกว่า เออ เอาดักไลไปหลับ ไม่ได้ดิ ดักไลหลับแล้วมันจะแบดดีม เออ ใช่ ถ้าเอาตัวอื่นมาหลับได้อยู่ พวกบาดงบานะอะไรพวกนั้น ตัวนี้หลับแล้วมันจะแบดดีแล้วมันจะเสียเลือดนะ <laughs> โอเค แต่เอาไปก่อนเถอะ เออ ไป let's go อืม เอาละ ควิกบอล ไม่ได้ครับ เฟลสวิป เฟลสวิป เฮ้ย ช็อตได้ดิว่า ไอ้ตัวนี้มันหินต่อสู้ ไม่ทันละ เลเวลบอลน่ะ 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 เวลไปเยอะเท่าไหร่ อืม เอาละไปครับเลเวลบอลนะ เรียบร้อยผมต่อตัวต่อไปเป็นในส่วน ของ โคบาลอน โคบาลอน เทราคิออน แล้วก็วิลิซิออน วิลิซิออนได้โพยมาว่า อ่าเดี๋ยวก่อนนะ โพยที่น้องๆให้มาจดเอาไว้อยู่นะฮะ อ่า ให้เอา Pokemon พืช gen ห้า โอเค พืช gen ห้า มันตัวอะไรวะเนี่ย หาแป๊บหนึ่ง อ่า <coughs> ไปค้นมาดูแล้ว มันจะเป็นลิงพืชนะผม เราไปที่เมืองเพทาเบิร์กซิตี้ครับ เพนทาเบิร์ก โอ้ มันเต็ม โอเค อาโลเซเลีย ถือว่าเป็น Pokemon gen ไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ gen ห้านะฮะ เพนตัวนะ เอ้ย นี่นี่นี่หนึ่งตัว อ่า สุธาจา สุธาจาเป็น Pokemon gen ห้าพอดีเลย ที่เป็นธาตุพืชนะ เอาไปฟักไข่ไหม เออ เขาท่า อืม ตัวต่อไป Pokemon gen ห้า เชมี่ ใช่ไหม เออ เชมี่ gen สี่นะ โอเค มันงั้นก็ไม่มีแล้วนะฮะ ไม่มีแล้ว โอเค ไปจับกันครับ ตึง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  มันจะมีแมลงพืชอยู่ เราน่าจะหาเจออยู่ เด็กนาวี ไม่มีเหรอ พี่ลิงไม่ใช่ ไม่ลิงพืชตัวนี้ โอ้ นี่แหละนี่แหละ ไอ้นี่มันไม่ใช่เจนห้าครับ ดูแล้วไม่สมว่าไม่ใช่ฮะ เอาแล้วทุกคน ไปครับ ตรงนี้แหละ เออ นี่ก็ไม่ใช่ฮะ ต้องย้อนกลับเลย อืม ไม่ใช่อ่ะ Pokemon พืชเจนห้า ไอตัวนี้ไอตัวนี้เจอละเจอละ ไอตัวนี้แหละ เดี๋ยวเราเรา mark mark จุดมันได้ไหม ไม่ได้ฮะ ต้องรออยู่แถวนี้แหละ เรารอ repel หมดด้วย โอ้โถเว้ยเออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจอละ เอาละพืชแมลงนะ เลเวลบอลแล้วกัน อืมฮึมฮึม เอาจืบหมา ควิกบอลฮะ เจอเจอ ที่โดลัน อาทึบอาทึบอาทึบมา ควิกบอล อืม ตืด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  เด็กนาวีเนี่ย โอเค อ๋อหนีอย่างงี้นี่ก็ได้เหรอ อ่ะควิกบอล ครบแล้วทุกคนเออ ไปดู location ก่อนนะ อืมฮึ โอเคฮิวก่อนยึบมา ต่อไปเป็น location นะ โอเค location อยู่ที่อ่าเมืองผีนะครับผม อยู่ตรงนี้ นะถนนหมายเลขสองสองสอง เอาพี่กบไปเก็บ แล้วควรจะต้องฉีด repel จริงๆคือไอ้หนอนนี่ ห้าตัวเลยก็ได้นะ เออ นี่ไงสุราจาโอ้โหมันเกิดนี่ เอา แต่แต่มีแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องหลบดีๆนะทุกคน โอเค let's go นกฮูกผีเสื้อ เออชิบหายละ double battle เอาใหม่เลยฮะ สู้ไม่ได้นะเอา Pokemon ตัวนี้มา เอาอะไรไปสู้ก่อน เอาเฮ้ย ต้องระวัง ต้องระวังด้วยอย่าไปสู้มัน เจอแล้ววิลิซิออนครับผม โอเค เอามันไปเก็บครับ เสร็จแล้วเอาพี่กบกลับมาครับ ตัวนี้ช็อตได้นะครับผม ก็ช็อตมันเลยนะ อ่า Pokemon ช็อตของเราอยู่ไหนวะ โอเค Pokemon ช็อตของเรา เอาวันนี้เอาเลจิเอเลคิแล้วกันนะ ฮะ ขี้เกียจเปลี่ยนตัวละมาเข้าทีมตัวหนึ่งนี่แหละ ไป let's go ตืดตืดตืด ควิกบอล อืมนึกว่าจะได้ละ บอลสวิป เลเวลบอล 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 ใครจะได้ละเลเวลบอล เลเวลบอล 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 เลจิเอเลคิ ทันเดอร์เวฟ เลเวลบอล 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 อะโถเอ้ย ไม่ได้ทันทีมา ไม่น่าใช่แล้วอย่างเงี้ย เออ ต่อไปนะผมเคลดิโอนะผมเคลดิโอ เอาละ เคลดิโอ Pokemon น้ำจากยูโนวา ยูโนวา อ่า Pokemon น้ำ น่าจะเป็นปลาหมึกตรงนี้ นี่ปลาหมึกปลาหมึก เออมา ควิกบอลนะ เอาชิบหายแล้วเอาตัวนี้มา เอาเวลอัพกระจุยแล้วคันนี้ <laughs> ไม่อัพได้มา เขาไม่อัพได้มา จบแล้ว โอ้โหไม่อัพได้ไหม แกล่างอีก มา โอ้พี่กบเดี้ยงนี่ว่ะ ก็ว่า มา เพื่อความชัวร์ชัวร์นะครับผมจับเพิ่มครับ โอเคนะครับผมไปครับ เดี๋ยวเราจะไปจับที่ในส่วนของตรงไหนวะ โอเคเกิดในซาฟารีนะครับผม ซาฟารีโซน ต้องเรียงม่อนให้ถูกด้วยนะ ตัวแรกก็คือในส่วนของ อ่าเปิดเผยเปิดเผย อ่า โคบาลอนเทรากิออน โคบาลอน โอเค แล้วก็วิลิซีออนนะครับผม อยู่ที่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ่าวิลิซีออนครับผม แล้ว Pokemon น้ำ gen ห้าสองตัว เฮ้ยพี่มีลิงน้ำด้วยถ้ามันเถอะ โอเคตามนี้เนาะ แล้วเอาพี่กบเก็บนะผม ต้องขึ้น ต้องเรียงให้ถูกด้วย อ่าในส่วนของ โค บาลอนเทราคิออน โคขึ้นก่อน แล้วก็วีดิซิออนแล้ว Pokemon น้ำน้ำ gen ห้าสองตัว โอเค เราไปดูว่าโคบาลอนเนี่ยสามารถเรียน skill ฟอลโซวิปได้ไหม เรียนได้ครับ Pokemon เทพที่เรียนได้ฮะ เออ ดีครับ อันนี้เรียนท่าที่มันติดสถานะได้ไหม ไอ้ฟอสวิปได้หมดเลย ติดสถานะ อ่าซันซันสปอร์ไม่มีครับ ไปครับเราเลเวลสามสิบนะครับผมต้องระวังด้วยเรื่องเจอ Pokemon นะ อืมฮึฮึ แป๊บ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  เอาชึบเอาชึบ เอาชึบเอาชึบ ชึบชึบอยู่ไหนวะ นี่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 อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับผม มันเห็นเรามีม่อนครบละ เก็บครับ อ่ะพี่กบเหมือนเดิม เพิ่มเติมคืออบอบ <laughs> กบตัวเดิมเพิ่มเติมคืออบอบ ไป ชึบชึบ เซิร์ฟ เอาวะ Let's Battle Pokemon ในตำนานผมเคียวดิโอครับ เงื่อนไขตัวนี้ต้องผ่านสามตัวก่อนหน้านี้ให้ได้ เอาละ ควิกบอล ไม่ได้ครับ เสาสวิตครับ Thunder Wave ครับ Ultra Ball ฮะ Ultra Ball ฮะ เลโคซ่า Level Ball ครับ Level Ball ฮะ Level Ball ครับ เวลบอลฮะ เวลบอล เวลบอล ไม่น่าจะรอด ยังไงก็ได้จังหวะนี้ อืม มา ไม่รอดแล้วจังหวะนี้ สามร้อยห้าสิบลูก มันจะได้อยู่มั้ง เออเรียบร้อยผมเคียวดีโอนะฮะเรียบร้อย โอเค ตัวอะไรต่อไปนั้นอย่าลืมติดตามชมผมก็จะเป็นเซ็กคอม เลซิลัมเนาะเราขาด อ่าทันเดอร์ลอสเลนเดอร์ลอสโวเทอร์ลอส นะฮะ เซ็กคอมเลซิลัมคิวเลมเกโนเซกนะครับผมโอเคต่อจากนี้ใน part ต่อต่อไปวันนี้ไปละสวัสดีครับผม